ท่านวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ ประวัติของท่านค่ะท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาสาขานะคะบริหารการจัดการ และเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษนะคะสถาบันวิจัยพัฒนาพันธุ์พืชนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมการขายวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะคะจากมหาจากกรมวิชาการนะคะเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะวันนี้นะคะท่านบอกว่าจะมาให้ความรู้กับทุกท่านอย่างเต็มที่ทุกท่านพร้อมที่จะพบกับท่านหรือยังคะ รู้สึกว่าเสียงจะเบาไปนิดนึงนะคะยังไม่ค่อยพร้อมเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันเสียงดังแบบนี้นะคะณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านอาจารย์สุภาพพิญญาศักดิ์ค่ะ
ยังคงทำงานในเรื่องของการทำงานด้านการวิจัยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึง วัตถุดิบนะครับในการทำปุ๋ยเนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้เราหันมาทำพวกปุ๋ยชีวภาพและก็ปุ๋ยอินทรีย์กันเยอะใช่ไหม เพราะว่าหน่วยงานรัฐก็ดีนะครับหรือว่าหลายๆส่วนทั้งภาคเอกชนเนี่ยเราพยายามรณรงค์ให้มีการใช้เกษตรอินทรีย์เป็นหลัก เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรเคมีทำให้เราเนี่ยสูญเสียนะครับไม่ว่าจะสูญเสียหลายๆด้านนะทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสภาพแวดล้อมด้านคุณภาพของมนุษย์ด้วยนะครับเอาล่ะ ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงเรื่องพรบปุ๋ยนิดนึงมันพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับปีที่แล้วมีการปรับปรุงเรื่องของพรบปุ๋ยก็คือคนไหนก็ตามที่ผลิตพวกปุ๋ยปลอม ปุ๋ยที่ไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานทั้งปุ๋ยเคมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์นะครับโทษคือ ห้าถึงสิบห้า ปี คุก ปรับคือ ห้าแสน คือผู้ผลิตนะไม่เกี่ยวเรา แล้วผู้ที่เอาไปจำหน่ายถ้าปุ๋ยไม่ได้มาตรฐานก็คือลดลงมาหน่อย จำคุกอยู่ประมาณสักสามปีปรับหนึ่งแสน เพียงแต่ว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นคนที่โชคดีมากเพราะบริษัทเจริญโอสถเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยสี่ห้าพันล้านใช่ไหมบริษัทจะกล้าเสี่ยงเอาปุ๋ยที่ไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานเข้ามาขายไหม ไม่กล้าแน่นอนครับปรบมือให้เจริญโอสถครับที่สุดยอด ที่ผมให้ดูตะกี้คือภาพของมูลค้างคาวจำนวนมหาศาลนะกองอยู่ในโกดังนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท นะครับยืนยันจากคำพูดของ President หลายท่านที่ได้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ทองเพชรมริงามเพิ่งพาทีมงานไปเยี่ยมชมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะ ห้าสิบกว่าท่านไปดูว่ามันมีจริงไหมท่าน President สิทธิเพชรมโนฤทธิ์ก็ไปดูก็สามสี่สิบท่านเหมือนกันอะไรครับ ดังนั้นเราเป็นสมาชิกของเจริญโอสถเราไม่ต้องขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ค้าปุ๋ยเราขายได้อย่างถูกต้องครับเพราะเจริญโอสถเป็นผู้แทนจำหน่ายใช่ไหม เราเป็นสมาชิกเราก็จำหน่ายได้เลย ไม่ต้องไปขอไปเปิดหน้าร้านนะคือมันต้องการขายพวกนี้จะต้องไปขอขึ้นทะเบียนไปสอบเอาใบประกาศนะครับเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนเกี่ยวกับการขายวัตถุอันตรายทางการเกษตร เอาละเราทำง่ายเอาละครับนี่คือภาพของสองผู้ยิ่งใหญ่นะครับ คนแรกนะครับคือคุณจิรชัยพุทธิวงศ์เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอินเตอร์โกเทคเขาได้สัมปทานมูลค้างคาวมาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เพราะคุณพ่อเขาเป็นเพื่อนกับจอมพลถนอมกิติขจรซึ่งตอนนั้นจอมพลถนอมที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมปทานมูลค้างคาวที่เขาหนอนะครับที่เขตอำเภอบรรพตวิสัยติดต่อกับแถวสลงบาทฮะมันมีสองร้อยกว่าถ้ำแต่ที่ขุดได้จริงๆสามสิบแปดถ้ำปัจจุบันนี้ขุดมาแล้วหนึ่งถ้ำเหลือสามสิบเจ็ดถ้ำตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งนะจนถึงปัจจุบันนี้ไปแล้วหนึ่งถ้ำแต่ยังไม่หมดนะคือขุดขึ้นมากองเอาไว้สี่โกดัง เริ่มเปิดถ้ำที่ สองนะครับดังนั้นสรุปแล้วที่นี่มีวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกร้อย ปีใครจะอยู่ขายกับผมบ้างครับ โอ้ขายกันสนุกเลย ไม่รู้สึกจะ อ่ะปากเปล่าไว้ก่อนอ่ะโอเคดังแล้ว ก็มีการจับมือเซ็นสัญญากันนะครับทีนี้โรงงานอินเตอร์โกรเทคเนี่ยนะครับ เขาก็ส่งออกไปไปที่ญี่ปุ่นเป็นเวลายี่สิบกว่าปีแล้วคือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะ อืม คุณสมชายดรสมชายท่านประธานเราเนี่ยครับบอสก็ไปขอเซ็นสัญญาโดยเอาเกรดเดียวกับที่ส่งไปญี่ปุ่นมาให้สมาชิกเจริญโอสถขายครับ สุดยอดไหมครับอย่างนี้ต้องปรบมือท่านประธานแหละอีกที เกรดทั่วๆไปไม่เอาต้องเอาเกรดเดียวที่ส่งไปญี่ปุ่นเท่านั้น นี่ไงครับความพิเศษนะอันนี้คือเป็นงานสัมมนาทางวิชาการผมเองได้นำปุ๋ยตัวนี้เข้าไปแล้วก็ไปให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืช ได้ทำการวิเคราะห์นะครับการที่เราจะขายปุ๋ยนะครับสิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงคือความเป็นมาตรฐาน คือใครก็ตามที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับจะต้องมีบ่อหมักจำนวนมหาศาล ยี่สิบไร่เต็มที่ก็ได้ สองพัน สามพัน ตันนะหลังจากนั้นพอมันหมดปั๊บต้องหมักใหม่อีกสองปี แล้วจะหมักทันไหมล่ะ ถ้าหมักมาขายกันเราสดเพราะเราขายกันเดือนละสามสี่พันตันใช่ไหม ทีนี้เกรดและคุณภาพมันก็ลดลงใช่ไหม ถ้าหากวัตถุดิบไม่พอดังนั้นเนี่ยคนที่มีวัตถุดิบต้องเป็นคนที่เป็นเจ้าของมูลค้างคาวจำนวนมหาศาล นะครับเอาละ ก่อนอื่นมาคุยกันเรื่องปุ๋ยก่อนปุ๋ยมันมีอยู่สามประเภทใหญ่ๆนะครับก็มีปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนี้ทั้งนั้นจะคุยเรื่องปุ๋ยเคมีพอสังเขปพอให้ได้เข้าใจกันเป็นพื้นฐานเพราะเราจะทำธุรกิจเรื่องปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีจะประกอบไปด้วยสามธาตุเป็นหลักคือนะครับไนโตรเจนหรือที่เรารู้จักกันในภาคของยูเรีย นะครับถ้าปุ๋ยเดี่ยวก็คือ สี่หกศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมยูเรียเนี่ยแพงมาก แล้วก็ปุ๋ยที่ให้พวกดอกพวกผลคือฟอสฟอรัส ปุ๋ยที่บำรุงแป้งให้แป้งให้น้ำตาลให้ความหวานให้ขนาดของผลคือโพแทสเซียม มันมีแค่สามตัวนี่แหละธาตุเดียวๆนะครับหลังจากนั้นพ่อค้าปุ๋ยก็เอาสามธาตุเนี่ยมาผสมกันเป็นสูตรปุ๋ยออกมาสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก สิบหก สิบหกแล้วแต่จะใส่อะไรเท่าไหร่เพราะกฎหมายเนี่ยนะครับเขียนบังคับเอาไว้ว่าพรบปีหนึ่งแปดนะเขียนไว้เลยว่าผู้ผลิตปุ๋ยเคมีจะต้องเขียนสูตรทางเคมีให้ชัดเจนว่าใส่ธาตุอาหารหลัก ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใส่ไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นก็คือน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลคุณใส่อะไรไปบ้างเนี่ยไนโตรเจนบำรุงใบฟอสฟอรัสดอกกับผลแล้วก็โพแทสเซียมน้ำตาลกับแป้งใส่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างง่ายๆครับนี่ปุ๋ยที่เรารู้จักกันดีคือปุ๋ยสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ใช่ไหมครับพี่น้อง ทั่วๆไปเขาเรียกว่าแอมโมฟอส ชื่อของมันนะนะ ปุ๋ยแอมโมฟอส ในน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมท่านจะได้เนื้อปุ๋ยเพียงแค่สามสิบหกกิโลกรัมเพราะเขาใส่ไนโตรเจนสิบหกกิโลกรัมใส่ฟอสฟอรัสยี่สิบกิโลกรัมส่วนโพแทสเซียม ไม่ใส่ แสดงได้สองธาตุใช่ไหม มีอยู่สามสิบหกกิโลกรัมในน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมและอีกหกสิบสี่กิโลกรัมคืออะไรครับผม คือสารเติมเต็มหรือที่เรียกได้เท่ๆคือฟิลเลอร์ สารเติมเต็มนะก็ได้แก่พวกอิฐหินปูนทรายดินเหนียวนี่เราเป็นหลัก ดังนั้นเวลาเราเอาพวกปุ๋ยเคมีหว่านใส่พื้นที่ทางการเกษตรหว่านไปหว่านมาหลายปีติดต่อต่อกันเข้าเนี่ยพื้นที่จะเริ่มแข็งเริ่มกระด้างหน้าดินจะเริ่มเสียและเริ่มเสียสภาพโครงสร้างดินก็คือดินเราแข็งขึ้น และดินก็กลายเป็นกรด ดังนั้นเนี่ยกระสอบปุ๋ยที่เขาใส่ทั่วๆไปโดยเกณฑ์มาตรฐานคือกระสอบละห้าสิบกิโลกรัมก็จะได้เนื้อปุ๋ย อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยกิโลกรัมได้เนื้อปุ๋ยสามสิบหกกิโลกรัม ถ้าห้าสิบกิโลหนึ่งกระสอบก็ได้เนื้อปุ๋ยเพียงแค่ สิบแปดกิโลกรัม ที่เหลือคือ แกลบบด หิน ดินเหนียวเอามาใส่นาเราเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการย้ายขยะจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะครับเพราะเรานำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศอ่ะ ไปไวเลยนะครับ ปุ๋ยที่ได้นะครับปุ๋ยธาตุหลักก็คือ เอ็น พี เค เนี่ยก็คือไนโตรเจนบำรุงใบบำรุงลำต้นฟอสฟอรัสดอกผลแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยก็ให้พวกแป้งเท่านั้นเองเรามาดูปุ๋ยเคมีส่งผลกระทบอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งเลยเสียดุลการค้าเราต้องนำเข้า จากยูเครนจากรัสเซียจากสแกนดิเนเวียนะครับเป็นปุ๋ยที่เขาเอามาจากแร่ธาตุสกัดมาเป็นเป็นเคมีครับได้จากแร่เป็นพวกอนินทรีย์นะครับ หลังจากนั้นพอใส่ไปใส่มาดินบ้านเราเป็นกรดครับเครื่องมือที่ผมถืออยู่เนี่ยผมจะพกพาไปไหนแต่ไหนตลอด ช่วงที่ผมทำธุรกิจอยู่กับเจริญโอสถผมก็ทำทีมนะครับก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งเนี่ยนะเดินทางไปบรรยายที่ไหนไปสร้างทีมที่ไหนผมก็จะเอาเครื่องมือไปวัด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 ดูปรากฏว่านะครับดินเป็นกรดหมดอ่ะพื้นที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่ประเทศเรานะทั้งหมดเลยนะประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นที่ทางการเพาะปลูกอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านไร่ ดินเป็นกรด ปัจจุบันนี้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านไร่ น่าตกใจนะครับ เหลือดินดีเพียงแค่ สี่สิบ ล้านไร่อยู่ในโครงการพระราชดำริกับโครงการเกษตรอินทรีย์เท่านั้นเอง ผมเพิ่งจัดงานไปเมื่อสองเดือนก่อนที่คลองหลวงงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์ก็มีคนมาร่วมงานเยอะเลยนะครับแล้วก็คุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเพื่อเป็นเขียวขี้โรค เพราะมันจะกินได้แค่ไนโตรเจนนะอีกสองธาตุที่ใส่ไปมันกินไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันมีเหตุผลเดี๋ยวจะชี้แจงให้ฟังว่าทำไมมันกินไม่ได้ นะไอ้สามธาตุที่ใส่ไป เอ็น พี เค เนี่ยเอาละสิ่งแวดล้อมเสียและที่เลวร้ายที่สุดก็คือมันละลายละเหิดละเหยหนีภายในสามสิบวัน